ได้คุยกับพี่โชคแล้วก็ซื้อความคิดนะครับผมเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเงินอย่างที่บอกนะครับให้ผมมากกว่านี้ผมก็ไม่ทำถ้าไม่คิดจะทำนะครับแล้วต้องบอกว่าจริงๆผมมางานศพเพื่อนด้วยนะครับก็คือจ่าเอกประมวลบัวแก้วเนี่ยแหละเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เสียชีวิตที่ชนต้นไม้นะครับจริงๆนัดกันจะมากินข้าวพรุ่งนี้เลิกไปกินข้าวกันนะครับแล้ววันเนี้ยจริงๆบ่ายสองผมกะจะออกไปตั้งแต่เที่ยงนะครับเพื่อไปส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเพื่อนที่รักกันมากนะครับแต่พอมาเจอพี่ๆตรงเนี้ยหลายท่านก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคงไม่ไปแล้วนะครับถ้าได้เห็นผมจุดธูปไว้ตรงหัวอาคารนั้นนะครับแล้วก็บอกเพื่อนว่า มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องทำขอส่งเพื่อนแค่ตรงนี้แต่ถ้าด้วยความสัตย์จริงนะครับอยากไปส่งเพื่อนอยากไปเผาเพื่อนครั้งสุดท้ายนั่นคือชีวิตของ เพื่อนที่ดีที่จะทำให้เพื่อนให้ได้นะครับแต่เพราะ พวกเราไงครับก็เลย ไปไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณในมิตรภาพที่ให้กันมาพรุ่งนี้มีกิจกรรมคืนนี้มีกิจกรรมอีกอยากให้ทำนะครับก็คือผมอยากให้กลุ่ม1กับกลุ่ม6ร่วมมือกันกลุ่ม2กับกลุ่ม7กลุ่ม3กับกลุ่ม8กลุ่ม4กับกลุ่ม9แล้วก็กลุ่ม5กับกลุ่ม10นะครับให้รวมกันนะครับคืนนี้2กลุ่มรวมกันคุณต้องจัดโชว์มาเรียกคะแนนครับ เรามีรางวัลจากท่านรองให้ เพราะฉะนั้นคุณจะทำไงก็ได้ครับผมมีเวลาให้กลุ่มละ20นาทีให้สนุกสนานเต็มที่เลยคุณจะโชว์จะมีแสดงจะมีชุดว่ายน้ำมาโชว์อย่างที่บอกพิตตี้ของเรานั่นแหละครับ คุณไปคิดเองกลุ่มไหนถูกใจมีรางวัลให้สำหรับท่านรองทั้งสองท่านใช่ไหมครับท่านรองครับ เป็นรางวัลที่มีคุณค่าทางจิตใจผมบอกได้เลยนะครับเป็นกิจกรรมของเราคืนนี้แล้วคืนนี้นะครับสนุกก็เต็มที่เลยครับเป็นงานของพวกเราทุกคนด้านนู้นเลยครับเวทีด้านนู้นมีคาราโอเกะนะครับคุณจะทำอะไรก็ตามไปปรึกษาหารือกลุ่มหนึ่งอยู่ไหนครับกลุ่มหนึ่งยกมือครับกลุ่ม6อยู่ไหนครับกลุ่ม6ครับดูกันไว้นะครับดูกันไว้นะครับ เอารองกับรองขออนุญาตท่านรองตัดออกทั้งคู่นะครับโอเคนะครับ กลุ่ม2กับกลุ่ม7ครับ ดูกันไว้นะครับต้องไปประสานกันนะครับ กลุ่ม3กับกลุ่ม8ครับ ดูกันไว้นะครับดูกันไว้ครับกลุ่ม4กับกลุ่ม9ครับ ดูกันไว้นะครับ กลุ่ม10ครับ กับกลุ่ม5ครับโอเคคุยกันนะครับผมไม่รู้ว่าใครจะเด็ดกว่าใครนะครับไป create เอาเอง20นาทีต่อกลุ่มจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่คิดว่าสุดยอดที่สุดในคืนนี้ใครคิดว่า กลุ่มตัวเองสุดยอดที่สุดขอเสียงปรบมือหน่อยนะ เดี๋ยวขออนุญาตแต่ละกลุ่มนะครับรับคู่มือไปคนละ1เล่มนะครับคู่มือในนี้จะเป็นเรื่องของผู้นำเป็นเรื่องของสิ่งที่เทศบาลต้องการนะครับขออนุญาตให้เอาติดตัวไว้นะครับพรุ่งนี้อาจจะต้องใช้ตรงนี้ผม